อาจารย์ขอให้นักกีฬาวิ่งให้สนุกทุกคนนะฮะ นะฮะครับและขอให้โชคดีถ้วยหนึ่งเจ็ดถ้วยสวยนะครับ ครับผม
โก้ โชคดีนะคะ ทุกคน เจอกันที่เส้นชัยค่ะ วิ่งให้สนุกนะคะ ค่ะ วิ่งให้สนุกนะคะ สอง หนึ่งไป โชคดีทุกคนครับ โชคดีค่ะ วิ่งให้สนุกนะคะ กีฬา มาติดๆเลยนะคะสี่สิบทั้งนั้นเลยเนี่ยตามมาเลยสี่สิบนะคะ สี่สิบชายสิบหกปีชายสามสิบหญิง ฟันรันนะคะสามสิบหญิงกำลังจะเข้าเส้นนะคะ น้องหมาอยากวิ่ง สิบ
ลำดับที่หนึ่งถึงลำดับที่เจ็ดมอบถ้วย
สิบเก้าปีประเภทชาย fun run ค่ะ จังหวัดชลบุรีค่ะ ประเภท fun run อายุ สามสิบถึงสามสิบเก้าปีหญิงนะคะ ค่ะ
หญิงท่านเดียวท่านเดียว
อ่ารุ่นนี้เป็นรุ่น สามสิบถึงสามสิบเก้า ปีชายนะคะแล้วนะคะรุ่น ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า ปีชาย นะคะ หกถึงยี่สิบเก้า ปีหญิงค่ะ ประเภท fun run นะคะประเภทนะคะ fun run อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปชายอันนี้ค่ะ รายงานตัวที่ข้างเวทีด้วยค่ะ เพื่อเตรียมที่จะรับถ้วยรางวัลค่ะ
ขออนุญาตประกาศนะครับประกาศรุ่นมินิมาราธอนรุ่น
ท่านประธานสภานะคะ คุณสมเด็จบุญลาภฉายแสงค่ะ เดี๋ยวเชิญท่านผอ.มอบถ้วยรางวัลต่อด้วย
ครับรายงานตัวนะครับรับถ้วยเลยนะครับ
นายกตรีตำบลหมอนางค่ะ
นะครับสำหรับรุ่นฟันลัน
อ่า รองนายกเทศมนตรีตำบลหมอนางค่ะ นะคะ ประเภทมินิมาราธอนนะคะ สิบเอ็ด กิโลเมตรด้วยค่ะ ได้ค่ะ ฝ่ายขายอินโนวาทผู้สนับสนุนนะคะ หมอนางมินิ ต่ำกว่า สิบห้า ปีชายค่ะ ประเภท fun run ค่ะ รุ่นอายุ สิบหก ถึง ยี่สิบเก้า ปีหญิงนะคะ เดินวิ่งเทศบาลเมืองพนัสนิคม
นะครับสำหรับชมรมวิ่งอภารณี
รูปร่วมกับคุณอรทัยแดนธนสารมากค่ะ บริษัทแวรูเอทจำกัดค่ะ มาและรายงานตัวข้างเวทีด้วยนะคะ บริเสริมศักดิ์สถิธรนายกเทศมนตรีตำบลหมอนนางค่ะ ผู้จัด monnang mini marathon ครั้งที่ห้า บันทึกไว้แบบนี้แต่งตัวเป็นนะสวยๆงามๆมาด้วยนะคะ นะคะกับ monnang mini marathon ครั้งที่ห้าค่ะ นะคะคงได้รับการสนับสนุนนะคะ monnang mini marathon ครั้งที่ห้าในลำดับต่อๆไปนะคะในปีต่อๆไปนะคะ
เจ็ดหกมานี่แล้วโฆษณาน้ำให้เขาด้วยแล้ว ไทยชัยโย